ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อวานตอน เย็นนะคะ ข้ามคืนเลยค่ะ จนถึงตอนเช้า ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ ก็ ลงพรำๆนะคะ แต่เขาตกไม่แรงนะคะ ตกพรำๆตลอดทั้งวันทั้งคืน นี่ก็เลยลงมาดูต้นแตงกวา กลัวว่า อากาศชื้นๆนะเขาอาจจะเป็นราได้อะค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นแตงกวาพันธุ์ของทางนี้นะคะ ที่เราซื้อที่วอลมาร์ทนะ แต่ ต้นนี้ที่เราเคย บอกไว้เนี่ยเรา ซื้อที่ ออนไลน์นะคะ ลูกเขาจะ ยาวนะคะ แล้วก็กรอบ อร่อย แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไม ลูกนี้นะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ลงมาช่วยเขาผสมพันธุ์ ดอกตัวเมียนะคะ แล้วก็ตัดใบล่างๆออกค่ะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่เป็นรานะคะ ก็มาดู <coughs> ระหว่าง ช่อไม่ใช่ค่ะยอดนะคะ ที่เขาแตกออกมาระหว่างง่ามเนี่ย เราก็ตัดออกไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นดอกก็ช่างมัน แต่ถ้าผมว่าเริ่มเป็นเนี่ย เป็นยอด แบบนี้นะคะ เราก็ตัดออก เราจะไว้เฉพาะต้นลำต้นเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลำต้นนี้เขาก็จะแตกยอดไปอยู่ด้านบนใช่ไหม ถ้าตรงง่ามมีเราก็ตัดออก เขาจะได้ เลี้ยงลูกเขาอะได้ดีอะค่ะ แล้วก็ ไม่มีลูกเล็กลูกใหญ่ แบบเป็นพวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้นะคะก็ คือถ้าปล่อยไว้เขาก็จะ ยืดยาวมาเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเขาก็จะมีลูกนะ แล้วลูกเขาอ่ะก็จะเล็กค่ะ เราก็เก็บไว้ได้นะ มันไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่า เราก็จะไม่ได้ทานลูกที่แบบว่าดีๆอะค่ะ มันก็จะเป็นลูกที่แบบไม่เสมอกัน แมลงภู่มาค่ะ เขายังชั่ว งั้นเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องผสมให้แล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาผสมกันเอง ฟ้าร้องมาอีกแล้ว ดอกเขาก็โตขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็สีเข้มขึ้นด้วย อันนี้กำลังจะออก เวลาเพื่อนแวะมาที่บ้านเรานะคะ ก็จะบอกว่าบ้านเราเหมือนบ้านสวนค่ะ ไม่ค่อยเหมือนเมืองนอกเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นการ์ดิเนียที่เราปลูกเอาไว้เป็นต้นแรกเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ตรงบริเวณห้องนอนค่ะ พอเปิดหน้าต่างก็หอมฟุ้งเลยค่ะ มะเขือเทศ2ลูกนี้นะคะ ก็เกือบสุกแล้วก็เลยเด็ดมาค่ะ ดอกเพทูเนียก็สวยค่ะ สีม่วง สีแดง สีเหลืองนะคะ ส่วนตรงบริเวณเนี้ยต้นเคลเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกแมลงกัดเยอะมากเลยค่ะ เราก็คิดว่าจะถอนทิ้งนะคะ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นแทนค่ะ นี่ลมก็แรงมากๆเลยค่ะ ฝนที่รองเอาไว้นะคะ ทั้ง2แท้งเนี่ย ที่นี่แท้งหนึ่งแล้วก็อีกสวนตรงหลังบ้านอีกแท้งหนึ่งนะคะ ก็เต็มทั้ง2แท้งเลยค่ะ เราต้องขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย